ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี
อะไร อะไร ทำไม เดี๋ยวนี้นี่เดี๋ยวนี้พูดไทยยังไม่ค่อยจะชัดเลยจะเถียงฉันเหรอจะเถียงฉันเหรอ
แม่ใจเย็นใจเย็น
จะเถียงอะไรกันแล้วกันนะเวลาพูดนี่เถียงจังเลย
เอาเลยคุณแม่เอาเลย
เฮ้ย
เอาเลย
ไม่ได้ให้ไปยุให้ห้าม
นี่บอกกี่ครั้งกี่ครั้งแล้วว่าทุกอย่างต้องตามใจฉัน
แม่ไม่เอา
ตบได้
โอ้ยผัวเมียกันมีอะไรก็ค่อยๆพูดกันนะไม่เอานะ
จะพูดมันเนี่ยมึงนี่ยังไงก็ไม่รู้เอายังไง
คุณแม่ไม่เอานะยังไม่เอาไม่อย่าทะเลาะ
อย่างนี้ด่ามัน
คุณแม่ต้องใหญ่ที่สุดในบ้าน
เดี๋ยวนะเออคุณแม่คะเออโทรศัพท์ยังไม่เปิดเครื่องเลยค่ะ
โอ้ยโธ่คุณแม่
ทะเลาะกับใครคะ
อะไรอะไร ถ้าจะด่าด่าตรงหน้าเลย
อ่าอ่ะคุณแม่คะอันนี้ตัวจริงมาแล้วเชิญคุณแม่เลยค่ะอ่ะเชิญเลยค่ะ
ไม่ต้องเดินมาไปนั่งที่เดิมของแกเลยไปไปนั่ง
ใจเย็นนะเดี๋ยว
แค่อยากจะให้รู้ว่ามีอำนาจ แกจะสนองอำนาจฉันสักนิดนึงไม่ได้หรือไง
ไปฝากมาด้วยป๋าฝากมาด้วยเดี๋ยวคุย
เดี๋ยวก่อนเปิดรายการก่อนไหม
ยังไม่เปิดเลยใช่
คุณผู้ชมอำนาจว่ามีมีแรงข่มผัวคุณผู้ชมค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
และค่ะนี่คือรายการ
ผู้หญิงทำมาหากิน
วันนี้หากินแบบบ้ามาก
ก็ทุกคนก็บอกว่าดิฉันเป็นคนข่มผัว
แล้วจริงไหม
ไม่จริง
โอ้โหเสียงสูงด้วยอ่ะเสียงสูง
เหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้เป็นปกติของคุณแม่ไหม
เป็นปกติวันวันนี้คือเป็นการหยอกเอินกัน
เออน่าสนุกเนาะ
แต่ก็มีคนนึงก็ไม่เบาเหมือนกันนะถือว่าเป็นแขกรับเชิญ
ยังมีมากกว่าคุณแม่อีกเหรอคะ
นี้แน่นอนกว่าคุณนกค่ะขอเชิญคุณนกค่ะ
กูบอกมาแล้วใช่ไหมว่าทำอย่างที่กูสั่งอะไม่เคยได้ดังใจเลยจะอะไรของมึงนะ หน้าขัดใจสมัดเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยไฟแลบมาเลยค่ะและนี่ก็คือเจ๊นกผู้ที่ชอบด่าผัวเป็นชีวิตจิตใจมาวันนี้เจ๊แก่ก็ยังไม่ทิ้งลายเลยค่ะ
คุณแม่คะทำไมวันนี้มีแต่คนเป็นไบโพล่า
คืออย่างนี้ตบเลยดีไหม
ได้ค่ะพี่
เคยตบเคยตบไหม
เคยนะ
เหรอ
จริงๆ
สู้ไหมเขา
สู้ค่ะ
เขาสู้ด้วย
สู้นะ
เราสู้หรือเขาสู้เรา
ก็มันก็มีเงื้อง หนูก็ชี้หน้า
แต่หนูขี้วีนบ่อยไหม
บ่อยค่ะ แทบจะทุกวันทุกเวลา
วีนเรื่องอะไร
ขายของค่ะส่วนมากทำงานช้าลูกค้ารอเยอะอะไรประมาณนี้จะเป็นอารมณ์ประมาณนั้น
คนใช้เสียงเยอะนะ
ใช้เสียงเยอะวันวันหนึ่งคุยกับลูกค้าก็เยอะพอด่าผัวด่าลูก
คุณผู้ชมค่ะด้วยความที่ใช้เสียงเยอะก็เลยเป็นที่มาก็คือข้าวมันไก่เคาะโต๊ะ
คุณแม่คะ ลูกขอรบกวนแม่อีกทีได้ไหมคะ อยากฟังเวลาเขาด่าผัวอีกสักครั้ง
เอาเชิญจัด
ขอขออีกทีลูกขออีกทีอ่ะทะเลาะกับผัวอ่ะอย่างเงี้ย
สมมติสมมติสมมติ
ดูซิว่า
ได้เลย
สู้คู่นู้นได้ไหมไม่แม่ก็โชว์ไปแล้ว
ผัวอยู่ที่กล้อง
สมมติกล้องเป็นผัวเรา
มึงจะเอายังไงก็กูบอกแล้วไหมทำอย่างเงี้ย
เออ
เป็นอะไรนักหนาเยอะเยอะเหรอ
เออ
เยอะทำได้ไหม
เออ
ทำได้มึงออกไป
เหี้ย
เหมือนน่ะแล้วหัวเราะใส่ซะเลย
แบบนี้มีขึ้นมีลงพูดพูดวาดวาด
อารมณ์ดีก็รักรัก
เหมือนกันบางทีหายไปครึ่งวันป้ามานั่งนี่คิดถึง
คิดถึง
ป้าอะไรเนี่ย
วันนี้นกไม่ได้มาแค่จะมาโชว์เรื่องโชว์พราวเรื่องโชว์อำนาจผัวนะคุณผู้ชมขาเราจะโชว์เรื่องข้าวมันไก่ด้วยคุณผู้ชมรู้ไหมข้าวมันไก่เคาะโต๊ะของนกสิบบาทตั้งแต่กี่ปีที่เราเจอกันนะ
สิบปีแล้วค่ะพี่หนุ่มแหม่ม
วันนี้ยังขายเท่าไหร่
ก็ยังสิบบาทอยู่
ยกมา
แล้วได้อะไรได้อะไร
นี่
โอ้โหตายแล้วขอช้อนเลย
นี่เหรอสิบบาท
สิบบาทค่ะ
มันเยอะมาก
เยอะนะ
นกเดี๋ยวมันขายหน้าพี่นะ ไม่ใช่พี่คุยไว้ว่าเออนกขายสิบบาทแล้วนกมาเอาใจตอนออกรายการ
อย่างนี้
จริงๆก็อย่างนี้
อย่างนี้เลย
ไม่ใช่ว่าออกทีวีแล้วเพิ่ม
ไม่เพิ่มค่ะ
ให้มันเยอะขึ้น
ไม่ค่ะ หน้าร้านยังไงก็ออกทีวีก็อย่างนั้น
กล่องนึงอิ่มเลยนะคุณแม่
เยอะเยอะนกเยอะมาก
คุณแม่
เยอะเยอะเยอะ
แม่ใครเนี่ยใครอะใครอะใครอะ
ใครอะใครอะเราอะ
พี่พี่เป็นใครอะ
แฟนกัน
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 แฟนกันว้ายเพิ่งเป็นแฟนกันงั้นก็แสดงว่าได้แต่ภายนอกอะสิ
ยังมีได้อีก
พี่นกขาถามหน่อยเถอะว่าวันหนึ่งเนี่ยมีคนมากินอ่ะเคยกินเยอะสุดเนี่ยกี่กล่อง
เยอะสุดเท่าที่นกได้ยินนะคือสี่กล่อง
แต่สำหรับพวกเรากล่องเดียวอิ่มเลย
แล้วเคาะโต๊ะมันมายังไง
เขาโต๊ะมาไงก็มาจากเนี่ยค่ะมาจากยืนทะเลาะกันโวกเวกโวกเวกในร้านใช่ก็ที่ร้านนะคะ จะเคาะเป็นเป็นเป็นโค้ดกันคืออย่างเวลานกอ่าเคาะโต๊ะสองทีไข่ต้มลูกชายก็จะสับขึ้นเหมือนเราเหนื่อยมากๆเราไม่พูดแล้วพอเวลารันของไม่ทันขึ้นข้าวไม่ทันปุ๊บก็คนสับก็จะสับไก่ต้มขึ้นอ่าถ้าหนูเคาะสามทีไก่ทอดก็จะขึ้นแต่ถ้าเป็นพวกโซนข้าวราดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เฮ้ยขึ้นเด้เพราะว่าเขาจะอยู่หลังเรา
โคตรหมดแล้ว
แต่เดิมทีอ่ะคือแค่เฉพาะข้าวมันไก่
ไก่ค่ะใช่ค่ะ
ไก่ไก่ไก่ต้ม
ไก่ต้มไก่ไก่ทอด
เท่านั้นเท่านั้น แล้วไอ้พวกนี้มันเลยมายังไงนกจ๋า
ก็แตกลายออกมาค่ะด้วยที่ว่าแบบเหมือนกับอยู่ที่ร้านที่อิมใช่ไหมคะแล้วก็แบบมีแต่สองเมนูเงี้ยค่ะลูกค้ากินทุกวันทุกวันทุกวันเงี้ย
เขาก็จะเบื่อเนาะ
อ่าแบบบางคนก็แบบพี่มีอย่างอื่นไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่าหนูก็เลยลองแบบเพิ่มอ่าหนูเพิ่มกะเพราขึ้นมาก่อนค่ะตอนแรกตอนแรกเพิ่มกะเพรามาตัวแรกเลย แล้วก็มาตามด้วยด้วยกระเทียมหน่อไม้ข้าวคลุกกะปิค่ะ
อร่อยมาก
ใช้ข้าวอะไรทำไมมันนุ่มดีจัง
ข้าวหอมมะลิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อุ้ยตายแล้วยิ่งขายสิบบาท
สิบบาทจ้ะ
มันได้กำไรเหรอ
เออ
ต้องอาศัยขายปริมาณที่มากค่ะ ต้องขายมากๆ ถ้าหนูขายได้น้อยหนูก็ยอมรับค่ะบางทีมันก็ไม่เหลือ
อร่อยมาก
งั้นปริมาณมากๆเราจะไปขายที่ไหน
ออกบูธค่ะวิ่งตามอีเวนต์ตามอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม
อร่อยอร่อย
อร่อย
แม่บางอย่างมีไข่ดาวด้วยนะ
ใช่กะเพราไข่ดาวสิบบาทค่ะ
อ๋อ
สิบบาท
แล้วตอนนี้แบบว่าต้นทุนเราก็ของมันก็แพงขึ้น
ค่ะใช่
อยู่ได้ใช่ไหม
ยังไหวค่ะมันเหลือน้อยลงนกยอมรับว่ามันเหลือน้อยลงแต่ก็ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่
ทำอย่างนี้ก็เหมือนว่าได้ทำบุญไปด้วย
ได้ค่ะเพราะว่าส่วนมากนอกจากคำขอบคุณเนี่ยก็จะมีคำแบบว่าขอบคุณมากนะพี่ขอให้เจริญเจริญนะบางคนแบบผู้ใหญ่หน่อยก็จะแบบให้เจริญเจริญนะลูกนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้คำอวยพร
อุ้ยนี่อร่อยอ่ะ
อร่อยทุกอย่างเลยค่ะพี่สุ
แม่ไอ้ข้าวคุกก็เป็นไง
อร่อยตักอร่อยมาก
พี่นก
ค่ะ
เคยมีไหมแบบคนที่อยากมากินแต่ตังค์ไม่ครบ
มีค่ะมีค่ะเยอะมากบ่อยด้วยที่ไปขายตรงจุดนักเรียนก็แบบป้าครับเหลือแปดบาทอ่ะก็โอเคแปดบาทก็แปดบาทก็ขายได้ขายได้
ป้านกใจดี
ป้านกป้านกใจดี
พูดแบบสนิทกันแล้วเนอะ
ใช่
เมียใจดีไหมพี่เมียใจดีไหม
ใจดีครับใจดี
แล้วกับเรากับเราใจดีไหม
เมียใจดีทุกคนยกเว้น
ใจดียกเว้นเรา
ไม่หรอก
ไม่คือ
เขาน่ารักน่ารัก
ไม่หรอก
แต่คุณผู้ชมรู้ไหมว่าเห็นนกอารมณ์ดีแบบนี้เนี่ยค้าขายแบบเนี้ยนกก็มาจากคนที่เป็นหนี้เกือบล้านนะ
ใช่ค่ะ
ขายข้าวมันไก่กล่องละสิบบาทแต่มีหนี้เกือบล้านมันจะเป็นไปได้ยังไงเนี่ยแล้วอะไรทำให้พี่นกรอดพ้นมาได้ช่วงหน้ามาฟังกัน
คุณผู้ชมรู้ไหมว่าเห็นนกอารมณ์ดีแบบนี้เนี่ยค้าขายแบบเนี้ยนกก็มาจากคนที่เป็นหนี้เกือบล้านนะ
ใช่ค่ะ
เป็นหนี้อยู่เท่าไหร่
เป็นหนี้แปดแสนกว่า
จากอะไร
จากอะไร
บัตรเครดิตทั้งหมดเลยตอนนั้นทำงานออฟฟิศค่ะเป็นฝ่ายบุคคลทุกอย่างที่เราอยากได้หนูเสกเข้ามาหมดเลย
รูดแหลก
แบบ
ซื้อแหลก
ปั๊บปั๊บปั๊บทุกอย่างค่ะก็ออกจากงานเลยค่ะเพราะว่าทางทางทางบัตรเครดิตเขาโทรมาแล้วว่าอ่าจะต้องหักกับกับธนาคารหักกับอะไรนะ
เงินเดือน
เงินเดือนแล้วใช่ก็คือ
ตอนนั้นได้เงินเดือนเท่าไหร่
หกพันห้า
หกพันห้า
วันนี้ได้แปดพันใช่
ลาออกจากงานเลย
ลาออก
มาทำอะไรอ่ะ
คือต้องออกเลยคือออกมาตอนแรกก็คือกำเงินอยู่หกพันสุดท้ายค่าแรงอะค่ะกำอยู่ก้อนนั้นอะสุดท้ายก็อยู่ประมาณเกือบอาทิตย์อะค่ะที่ไม่ได้ทำอะไรเลยจนแบบแม่บอกว่าทำไมเราเป็นลูกแม่มึงเป็นลูกแม่ค้ามึงไม่คิดจะขายของหนูบอกหนูขายข้าวมันไก่ดีกว่าขายข้าวยังไงคนก็กินก็สูตรเตี่ยเตี่ยสอนเตี่ยสอนให้ทำ
สตาร์ทท้องมากกว่านะ
สตาร์ทครั้งแรกก็สิบบาทเลยค่ะ
แล้วมันพอที่นี่เหรอสิบบาท
ขายสิบบาทเลยโหวันแรกขาดทุนเลยค่ะไปไงกลับเลยหนูว่าหนูไปยังไงหนูกลับอย่างนั้นเลยวันแรกอ่ะคือหนูขนไปหนึ่งหม้อก็กลับหนึ่งหม้อ
ค่ะ
ไม่ได้เลย
พี่สุธานิดนึงนะ
จ้ะ
เหตุการณ์ในครั้งที่เราแบบรูดแหลกแจกสะบัดอยากได้อะไรซื้อในครั้งนั้นเนี่ยมันให้อะไรกับหนูบ้าง
โอ้หนูเผาทุกอย่างหนูบอกกับตัวเองเลยว่ากูจะไม่แต่งหน้ากูจะไม่ทาปากกูจะไม่สวยกูจะไม่อะไรทั้งนั้น
เพราะ
กูก็เพราะว่ากูเพราะมึงเนี่ยแหละ หนูพูดอย่างนั้นจริงๆ
ชีวิตช่วงนั้นเรียกว่ายังไงนะมันมีคำพูดคำพูดหนึ่งที่
ได้เลย
ได้ได้พูดว่าอะไร
ชีวิต โคตรแบบ
แล้วให้กำลังใจกันไหมในตอนนั้น
อยู่ด้วยกันเนี่ยแหละค่ะก็อยู่ด้วยกันก็แบบ
สามีโกรธไหมอ่ะ
ก็นิดนึงแต่ก็ พอไอ้นี่ก็สู้ไปด้วยกัน
สู้ไปด้วยกัน
ตอนแรกเคยมีคนมาสงสัยไหมว่าว้ายสิบบาทแล้วมันจะอร่อยไหมอ่ะ
โอ้พี่ตั๊กหน้าได้มากเลยหน้าอย่างพี่ตั๊กเลยจริงๆ
หน้าอย่างนี้เลยเหรอ
จริงๆนะจริงคือหนูยืนขายอยู่ใช่ไหมคะแล้วแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยืนอย่างพี่ตั๊กอย่าง
ขายยังไงอะจ๊ะน้อง
สิบบาทเลยค่ะสิบบาททุกกล่องเลยพี่
ว้ายสิบบาทเองเหรอแล้วมันจะอร่อยไหมอ่ะ
อยากจะพูดอย่างไข่ดาวไข่ดาว
หนูพูดคำเดียวเลยว่าพี่คะ ยืนกินยืนตรงนี้อย่าไปไหนนะกินถ้าดีจ่ายตังมาถ้าไม่ดีพี่วางกล่องแล้วพี่ไปเลย นี่คือคำพูด
คนจริง
จริงหนูบอก
เพราะว่าทุกอย่างที่หนูทำครอบครัวหนูก็กิน
ใช่ทุกอย่างที่หนูทำลูกหนูกินหนูเน้นว่าลูกหนูกิน
ถ้าลูกกินถ้าลูกหนูกินพี่
หนูกินได้
พี่ก็กินได้
พี่ก็กินได้
แล้วอร่อยอร่อยคุณแม่
พิสูจน์แล้วคุณผู้ชมค่ะอร่อยทุกอย่างแต่ถามจริงๆนกบอกตรงนี้เลยว่าเคยขายได้มากที่สุดกี่กล่อง
มากที่สุดเลยก็ สามพัน กว่าค่ะ สามพัน กว่ากล่อง ก็จะอยู่ประมาณต่อวันค่ะ
เคยเคยคุยกับหมอดูด้วย
ใช่ค่ะเคยคุยกับหมอรักครั้งนึง
เออหมอ
เออหมอรักว่าไง
หมอรักบอกว่าหนูอ่ะชีวิตหนูอ่ะไม่สามารถที่จะมีร้านเป็นหลักเป็นแหล่งได้ ถ้าหนูจะขายของทุกอย่างต้องเป็นล้อเลื่อน
ล้อเลื่อน
ล้อเลื่อนต้องเคลื่อนที่ชีวิตเธออยู่ปักหลักเป็นที่ไม่ได้
ถ้าเคลื่อนที่จะดีใช่ไหม
ใช่ค่ะต้องเคลื่อนต้องย้ายเธอห้ามปักหลักห้ามอยู่เป็นจุด
แล้วจริงไหม
จริงค่ะ ลองลองของด้วยนะหนูลองของด้วยนะแบบว่าคือตอนนั้นหนูมีตังค์หนูก็แบบเอาว่าดูสี่รายการก็สามสี่รายการแล้วเออเราต้องขายได้ดีกว่าเพราะพอเรามีสื่อแล้วเราน่าขายได้หนูก็ลองเปิดร้านดูเจ๊งค่ะเจ๊งค่ะ เจ๊งเลยค่ะ
เจ๊งค่ะ
เจ๊งเลยค่ะสองแสนกว่าบาทหายไปกับตาอุปกรณ์เต็มบ้านไปหมดตอนเนี้ย
ก็เลยต้องมาขายแบบนี้
ใช่ค่ะ
ถ้างานอีเวนต์ล่ะเรียกหนูได้ไหม
ได้ค่ะได้หมด
ออกบูธ
จะออกบูธก็ได้ค่ะออกบูธก็ได้เป็นงานเหมาออเดอร์ได้หมดเลยค่ะ
ได้หมดเลย
นกรับหมด
แต่ว่าต้องทำกล่องไซส์นี้
ก็มีหมดค่ะตอนนี้ก็มีพัฒนาขึ้นมาก็จะเป็นแบบมีเป็นถ้วยเป็นชามเป็นกล่องไบโอเป็นกล่องพลาสติกใสก็แล้วแต่ความต้องการของลูกค้า
เออได้มันต้องอย่างนี้
เมื่อกี้พี่สุชิมไก่ทอดก็อร่อยมาก
ทำไมไก่ทอดอ่ะทอดยังไงกรอบจังเลยน้องนก
ก็ของนกไม่เยอะนะนกแค่ชุบแป้งแล้วทอดเลยแต่ทีนี้เราเน้นเรื่องการใช้แป้งใช้ไฟ ค่ะ
ไปไหน
ไฟไฟเราต้องแบบไฟไฟดีอะค่ะ
ทุกวันนี้ยังเคาะโต๊ะวีนวีนผัวอยู่ไหม
เคาะทุกวัน
วีนผัวไหม
วีนไหมอะคะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดหนูปั้งเดียวตุ้มเดียวอย่างเงี้ย
เออเออ
เนี่ยจะหัน มันรู้แล้วว่าพูดแล้วคือบางทีพูดแล้วมันไม่ได้
สองทีไก่ต้มสาม
ไก่ทอด
ไก่ทอดแต่ถ้าดีเดียวป้วง
ถ้าป้วงเดียวไอ้นี่ค่ะไอ้ลูกนี่ค่ะ ชีวิตนี่หนูคิดว่ามันโคตรยอมแล้วว่าแบบ
ทำไมอะทำไมยอม
มันก็ไม่เถียงหนูนะ
เพราะอะไรเพราะอะไร
ไม่รู้เพราะรักดูมั้งเพราะรักดูมั้ง
ก็เราต้องไม่รักไม่ยอมขนาดนี้หรอก
ยอม
มีหลายคนที่กำลังอยากจะตั้งตัวตั้งหลักแล้วก็ยังไม่มีกำลังใจให้อยากให้นกให้กำลังใจเขามาก
เป็นแม่ค้าก็ต้องอดทนนะคะ อดทนกับสายตาลูกค้าเพราะว่าอย่างยิ่งของหนูถูกทุกคนจะมองหนูไม่ได้ว่า ของคุณอร่อยอะทุกคนจะแบบบางคนห่างตา
อะไรเงี้ย
บางคนจะแบบสะกิดกันว่ากินเหรอแกกินได้เหรอแกแน่ใจเหรอจริงๆนะพี่จริงๆนะบางทีแบบสะอึกแล้วแบบว่าพี่เดินเข้ามาสิเดินเข้ามาดูอ่าเข้ามาดูก่อนแล้วค่อยคิดว่ามันจะกินได้หรือเปล่าอ่าถึงบอกว่าบางครั้งอะค่ะบางทีออกไปสายตาคนสำคัญเพราะฉะนั้นต้องอดทน
ทุกอาชีพคุณผู้ชมต้องใช้ความอดทน
ต้องสู้ค่ะก็คือถ้าใครอยากขายแนวนกอะทำได้เลยค่ะตอนนี้คือยังไงคืออยากให้คิดอย่างเดียวค่ะยังไงคนก็กินข้าว
เออ
อืมนกนกจะบอกกับทุกคนบางคนแบบตั้งแต่นกมีสื่ออย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็จะส่งแชทมาคุยอย่างเงี้ยนกจะตอบกับทุกคนเลยว่าคิดอย่างเดียวพี่ยังไงทุกคนก็กินข้าว
ใช่
อ่าถ้า
คนไทยยังไงก็กินข้าว
พี่ขายราคาที่พี่ก็ไหวเขาก็ไหวเราก็จะอยู่กับเขาได้เหมือนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
ขึ้นเบอร์นกให้เรียบร้อยคุณผู้ชมค่ะต้องการที่จะติดต่องานแบบไหนก็สามารถติดต่อได้เลยข้าวมันไก่เคาะโต๊ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
น่ารักคุณมากช่วงหน้าสิคะคุณค่ะ
ค่ะ
ไม่เคาะโต๊ะค่ะ
ทำไงคะ
เคาะห้อง
ได้ใครอ่ะ
อันนี้เนี่ยผัวเคาะห้องเรียกไอ้ยาไอ้ยาแต่
ใครอยากจะรู้จังเลย
ช่วงหน้าสักครู่
ทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวยคืนนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เคยน้ำหนักมากสุดเท่าไหร่คะคนสวย
น้ำหนักมากสุดตอนท้องค่ะ
เท่าไหร่คะ
ประมาณหกสิบสอง
เธอขึ้นมาเกินไหมเธอขึ้นมาเกิน
ขึ้นประมาณสิบสอง สิบสามโลประมาณ
อยู่ในเกณฑ์
น้อยกว่าเราตอนนี้
อยู่ในเกณฑ์แต่ท้องแบบล้ำมาอย่างนี้เลยค่ะใหญ่มาก
แต่ชอบดูไอจีเขาอะน่ารักเนาะเขากับแฟนเขาลูกเขาอะโดยเฉพาะเวลาเขาแกล้งแฟน
โคตรนี่ขายาวอุ้ยขายาวมาก
ชอบนัวเนียกับผัวค่ะ
เวลาเวลาคุณแกล้งสามีคุณเขาโกรธไหม
เขาไม่โกรธกลางคืนเขาก็บางที
แต่หนูก็ยังแซ่บอยู่นะลูก
หนูต้องแซ่บค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าไม่ได้เดี๋ยวผัวไปมีคนอื่น
แซ่บเรื่องอะไรบ้างอะ
แซ่บทุกเรื่องไม่ใช่แบบว่าเราแต่งงานไปแล้วแล้วเราก็ทำปล่อยปละละเลยเป็นอีเพิงตามตัวแบบว่าไม่สวยหน้ามันอะไรอย่างเงี้ย
เราก็รู้สึกเหมือนกันนะมันหันมาทางนี้
แต่หอมแบบผิวพรรณดีมากมันดูดู
เปล่งปลั่งตลอด
ไม่จริงๆแล้วหนูมีคุณหมอส่วนตัวเป็นที่ปรึกษาตลอดเวลาเพราะว่าหนูเนี่ยก็ชอบแบบว่าศึกษานู่นนี่นั่นใครว่าอะไรดีเราก็จะแบบอุ๊ยอันนี้ดีอันนั้นดีแล้วก็ไปถามคุณหมออุ๊ยถามเรื่องแบบว่าคุณหมอคะช่วงนี้หนูแบบว่าผิวรู้สึกว่าผิวแห้งกร้านมากเลยอ่ะหนูควรจะดูแลตัวเองยังไงบ้างคุณหมอก็จะให้คำแนะนำ work มากก็เลยแบบว่าให้คุณหมอเนี่ยเป็นเหมือนกับผู้จัดการส่วนตัวไปเลยอะค่ะเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวไปเลย
ถ้าอย่างนั้นวันนี้ขออนุญาตให้คุณหมอมาเป็นที่ปรึกษาของคุณผู้ชมในราย รายการผู้หญิงทำมาหากินด้วยดีไหมคะ
ดีเลยอยากให้คุณผู้ชมรู้จัก
ขอต้อนรับคุณหมอสิทธิศักดิ์ค่ะ
หนูไปเจอคุณหมอที่แบบว่าทำรายการนานมากแล้วอะแล้วก็เนี่ยคุยกันอย่างเงี้ยตลอดเวลาค่ะ
ครับ
คุยเรื่องอะไรบ้าง
อืม
คุยเรื่องผิวพรรณเลย
สำหรับอ๋อมเวลาเขาคุยถามคุณหมอ
ส่วนใหญ่ก็จะถามว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่ช่วยเรื่องผิวพรรณ
ใช่คำถาม
ครับ
คุณหมอก็จะให้คำสั่ง
แรกหนูถามคุณหมอคุณหมอหนูต้องการให้หนูสวยที่สุดในปัตตภี
อ่า และคำถามที่สองก็คือมีฟรีไหม
หมออะ
คุณหมอแนะนำอะไรอ๋อมคะ
ผมก็แนะนำว่าถ้าจะเลือกคอลลาเจนที่เกี่ยวข้องกับผิวพรรณ
ค่ะ
ควรจะเลือกคอลลาเจนลักษณะที่ดีประเด็นสำคัญคือทางการแพทย์เดี๋ยวนี้เขามีการวิจัยออกมาชัดเจนแล้วว่าต้องใช้คอลลาเจนสกัดเย็น
เนี่ย
นะฮะครับ
ต้องใช้
เพราะคอลลาเจนคอลลาเจนปกติมาจากสัตว์นะฮะ
เย็นสกัดเย็น
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าสกัดร้อนจะเปลี่ยนเป็นวุ้นหรือเจลาติน
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าสกัดเย็นยังมีโครงสร้างโมเลกุลที่ยังดีอยู่ เขาจึงไปช่วยเรื่องผิวพรรณได้จริงแล้วอีกอย่างคือว่าการเลือกชนิดของคอลลาเจนก็สำคัญคอลลาเจนโครงสร้างที่ไม่ค่อยแข็งแรงเช่นโครงสร้างจากปลา
ค่ะ
ถ้าเราไปต้มเรากินสุกี้นะฮะแล้วใส่สุกี้แป๊บเดียวเขา
ค่ะ
ค่ะ
จะเละเลย
อืม
แต่ถ้าเราคอลลาเจนจากเอาหอยหอยเป๋าฮื้อหอยชนิดอื่นเราไปต้มเนี่ยเขาจะแข็งนานอยู่ช่วงหนึ่ง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
นั่นหมายความว่าโครงสร้างโมเลกุลเขาได้แข็งแรงแล้วดีมาก ดังนั้นเราต้องเลือกจากชนิดและวิธีการสกัดคอลลาเจนด้วยอ่า
เนี่ยแหละพอคุณหมอพูดแบบนี้หนูก็เลยบอกว่าคุณหมอมีฟรีไหมคะ
ครับ
คุณหมอก็เลยจัดมาให้หนูกล่องแบบนี้
อ่า
งั้นแสดงว่าที่ในเอ
เลยค่ะ มี
โอ ว่าคุณหมอได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดเข้าไปอยู่ใน
ครับ ครับ
เอ โอ ว่า
ใช่ครับ
ยังไงบ้างคุณหมอคะ
คือเราใช้เวลาในการวิจัยการเพาะเลี้ยงหอยเป๋าฮื้อซึ่งเป็นฟาร์มเองแล้วก็สกัดออกมาเนี่ยยี่สิบสี่ปีแล้วก็สกัดนะครับเอาคอลลาเจนสกัดเย็นจากหอยเป๋าฮื้อเนี่ยมาเติมลงในเครื่องดื่มนะฮะที่ทานง่ายๆผสมน้ำทับทิมซึ่งจะช่วยในแง่ของผิวพรรณเป็นหลักแล้วก็สามารถทานได้ง่ายไม่คาวประเด็นอยู่ตรงนี้
ก็คือถ้าสมมุติว่าเราซื้อไปเราแช่ในตู้เย็น
ใช่ครับ
แล้วก็ดื่มได้เลย
ดื่มได้เลยฮะ
ดีมากเลยอ่ะ
แบบไหนคะวันละหนึ่งขวด
อืม
วันละหนึ่งขวดสองขวดได้หมด
แต่มันหวานนะคะคุณหมอ
อร่อยอ่ะ
ฮะ
คะ
เอ่อจะไม่หวานมากครับครับเรามี
หวานจากน้ำทับทิมค่ะ
อร่อย
มะเร็งทับทิมอยู่ฮะครับโดยธรรมชาติหอยเป๋าฮื้อนะถ้าเราทานซาชิมิดิบๆก็ไม่มีกลิ่นคาวครับ
เขามีน้ำทับทิมอยู่คุณหมออร่อย ค่ะ
อืม
ครับไม่มีกลิ่นคาวโดยธรรมชาติเขาอยู่แล้ว
แล้ว
รสชาติดีดี
รสชาติดี
ฮะ
เอ โอ ว่าเป็นเป็นคอลลาเจนสกัดเย็นจากหอยเป๋าฮื้อ
ครับ
มีคอลลาเจนถึงสิบสี่ชนิดใช่ไหมคะ
อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
คุณหมอคะเยอะมากเลยอ่ะ
ทำการวิจัยแล้ว
ตั้งแต่ออมกินแล้วมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
เปลี่ยนแปลงค่ะเพราะว่าหนูเป็นคนชอบเอ่อพวกแบบกิจกรรมกลางแจ้งไปทะเลว่ายน้ำสิ่งที่สังเกตได้เลยคือก่อนที่เจอคุณหมอเนี่ยคือผิวเราเนี่ยจะเวลาโดนแดดอะมลภาวะต่างๆเนี่ยมันจะไปเร็วริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะกะฝ้าอะไรแบบเนี้ย
ด้วยเทคโนโลยีนี้นะครับทำให้ทางสหรัฐอเมริกา Discovery Channel
ค่ะ
ติดต่อมาขอถ่ายทำรายการว่าประเทศไทยมีเทคโนโลยีการสกัดเย็นด้วยหรือตอนนี้เราก็ถ่ายทำแล้วก็มีออกอากาศไปทั่วโลกนะครับนี่คือความภาคภูมิใจของคนไทยที่ว่าสำหรับผมนะฮะว่า
อือฮึ
เรามีเทคโนโลยีที่ทางต่างประเทศ ให้การยอมรับ
คุณหมอเป็นลิขสิทธิ์เจ้าเดียวเลยนะคะ เจ้าเจ้าเดียวเลย
ในการสกัดเย็นป่ะลูก
ในการสกัดเย็น
เราจด patent ไว้
แล้วมันผสมน้ำทับทิมยิ่งทำให้รสชาติมัน
ดีมากอร่อย
ใช่แล้วมันมันร่วมกับวิตามินซีด้วยวิตามินซีก็ช่วย support
เอาเบอร์ไปก่อนไหมคะคุณหมอขาก่อนที่จะ
ขอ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 โปรแล้วขอเบอร์เลยค่ะ
จะเป็นไลน์นะคะเป็นไลน์
ไลน์
เป็นไลน์
ติดต่อได้ที่ at นะครับ เอ โอ วี เอ นะฮะอีกครั้งนะฮะ at เอ โอ วี เอ หรือว่า Facebook นะฮะเอ
ค่ะ
โอ ว่า Official เอ โอ วี เอ แล้วก็ Official ครับ
คุณหมอขาโปรแรงๆเอาออมดีกว่าออมดีกว่า
โปร แรงๆวันนี้นะคะ จัดมาให้เลยค่ะ เป็น สี่ แถม สี่ ค่ะ
เอาแบบไม่ต้องปรึกษาคุณหมอนะ
ไม่ปรึกษาคุณหมอ สี่ แถม สี่ นะคะ บอกเลยว่า สี่ กล่องแถม สี่ กล่องเนี่ย สี่สิบแปด ขวดอ่าสี่สิบแปด ขวดเพียง สองพันสองร้อย บาท จากราคา สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ บาทค่ะ แล้วก็พิเศษมาก ๆ เลยนะ ถ้าเกิดว่าซื้อครบ สอง ชุด สิบหก กล่อง อันนี้หนูไม่ปรึกษาคุณหมอหนูขอ แถมไปเลยค่ะกระเป๋านี้เลยค่ะ กระเป๋า
กระเป๋าผ้า
ลดโลกร้อน
มีซิปด้วยนะมีซิปด้วยมีซิปด้วย
มีซิปด้วยนะคะเนี่ยหนึ่งใบเลยแล้วก็สบู่มาร์กนะคะมาร์กหน้าเมือกหอยเป่าฮื้ออีกหนึ่งก้อน
พูดโปรอีกทีเร็วพูดโปรอีกทีทะลึ่ง
สี่แถมสี่นะคะสี่สิบแปดขวดเพียงแค่ สองพันสองร้อย บาทนะคะ
สี่สิบแปด ขวด
ใช่ค่ะจากราคา สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะคะ พิเศษนะคะ ซื้อครบ สองชุดนะคะ สิบหก กล่อง แถมไปเลยค่ะกระเป๋าผ้าเอโอวาลดโลกร้อนนะคะหนึ่งใบแล้วก็สบู่มาร์กหน้าเมือกหอยเป่าฮื้ออีกหนึ่งก้อน
โอแรง
ไม่ต้องรอคุณผู้ชมค่ะ add ไลน์ add ไลน์ตอนนี้เลยแค่ add ไลน์นะเขาเด้งขึ้นมาคุณคุยเขาได้เลยไลน์ add นะคะ A O V A หรือว่า Facebook Official นะคะก็คือเป็น A O V A Official นะคะวันนี้ขอบคุณทั้งคุณหมอแล้วก็น้องอ๋อมค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
น้องอ๋อม
เยอะจริงๆเลย
อ่ามาถึงคำคมนะคะ ความรวยไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องขยันค่ะ
ชมรายการเราจบคุณผู้ชมพบกับรายการคุยแซบ show ค่ะแซบทุกเรื่องแซบทุกวัน วันนี้เราลาคุณผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกับรายการผู้หญิงทำมาหากินได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่ายโมงสิบห้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ